ทีนี้คุณผู้ชมหลายท่านได้ติดตามข่าวสารมาตลอดเนี่ยนะคะ ก็จะทราบว่ามีการสร้างเมรุลอยซึ่งมีลักษณะเป็นรูปร่างของนกหัสดีลิงค์หลายคนสงสัยว่าทำไมจะต้องเป็นนก
ครับ ครับ
มีประเพณียังไง หรือว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรหรือเปล่า
เป็นเรื่องของประเพณีก็เรียกว่าเป็นตำนานของชาวอีสานเมื่อมีการมรณภาพของพระอริยสงฆ์หรือว่าพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่จะมีการสร้างนกหัสดีลิงค์ซึ่งหลายท่านสงสัยนะครับว่าความเป็นมาของนกหัสดีลิงค์นี้มีความเป็นมาแล้วก็สำคัญอย่างไร
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันครับ
นกหัสดีลิงที่ครอบลง1และ2เมื่อฌาปนกิจแล้ว ร่างของหลวงพ่อคูณจะอยู่ในโลงสแตนเลสกันเปลวไฟและโลงจะล็อกเพื่อไม่ให้ผู้ใดสามารถเข้าไปถึงเถ้ากระดูกของหลวงพ่อคูณได้ตามความประสงค์ของหลวงพ่อ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เตรียมประกอบพิธีกรรมนางสีดาฆ่านกหัสดีลิงตามขนบธรรมเนียมไทยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้ว ตามความเชื่อที่สืบต่อกันมาว่าประเพณีทำนกหัสดีลิงประกอบเมรุนั้นนกหัสดีลิงจะสามารถนำดวงวิญญาณของผู้ตายไปสู่สวงสวรรค์ได้ ทีมข่าวเฉพาะกิจนิว18 รายงาน